ดีค่ะแล้ววันนี้นะคะเราจะมาเล่นเกม Boom Boom Balloon
หมุนมาก ถ้าใครแพ้ทำอะไรคะ
กินสมอง
เราจะมากิน
กินสมอง
ไม่รู้ทำไมแต่ว่ามันดูเล็ก
วุ้น
มันดูเล็กกว่า
วุ้นสมองค่ะ ถ้าใครแพ้เราจะต้องกิน คนคนนั้นจะต้องกินวุ้นสมอ
วุ้นสมอ ง
ง
Brianna's Secret Club.
วุ้นที่ค้างคืนมาประมาณอาทิตย์กว่าแล้วค่ะ
Oh my god
ใครจะเป็นผู้โชคดี อุ้ยเลือดนะมันเหมือนมากเลย สีแบบว่าแดงมาก
นี่ไงถ้า open ก็
ก็คงไม่พ้นพี่ไฟถอนตัวตอนนี้ยังทันไหมคะ
ไม่ทันแล้วค่ะ โอเค ผู้เล่นก็จะมีสี่คนนะคะ
เอารั่ว มันรั่วมันแตกมันหมดแล้วนี่
อ่าพี่ฝัน พี่ฝันกำลังต่ออยู่ค่ะ
นี่นี่
อันนี้อะไรเนี่ย
อันนี้เอาอันนี้
ผู้เล่นมีกี่คนคะสี่คน
สี่คน
นี่แนะนำหน่อยค่ะ
พี่ฝ้ายค่ะ
ต่อไป
พี่ฝันค่ะ
ต่อไปเรียนา
สวัสดีค่ะ
หน้าสวยยังคะ
แล้วก็พี่ฝนค่ะ
มีคนทักผิดนะ มีคนทักพี่ฝ้ายเป็นพี่ฝันนะคะ
เรามาทายกันก่อนที่จะเล่นนะคะ ว่าใครจะได้กินวุ้นสมองที่ค้างคืนมาเจ็ดวันค่ะ
หนูคิด
ไม่ก็อันที่มันไม่ร่วงก็ไม่
วันนี้จะได้กินสมองกันไหมคะ
โอ้ยแย่สิ
ใครไม่ตี
พี่ฝ้ายคนแรก
แม่อีกแล้ว
ไปคนแรก เวียนมาทางพี่ฝน
สงสัยจะแบบว่า
โอ้
อ๋อ
ใครไม่ตี
ยออก พี่ฝันคนที่สอง
โอเค
พี่คนสาม
คนที่สาม
พี่คนที่สี่เอาอย่างนี้เลยเหรอเออ
อย่างนี้เลย เริ่มเลยค่ะ พี่ฝ้ายคนแรก ได้เลยนะคะหน่ึ่งโอ้ยง่ายไปไหมอ่ะ
หนึ ง มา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 
รอดรอด
สี่
สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่
นั่นนั่นโอ๊ยเดี๋ยวเอาอันนี้ขึ้นก่อน
ต่อไป
เบียน่าชอบแบบว่าที่โกงนิดนึงอ่ะ จะชอบเอามือไปกันลูกเต๋าอ่ะ
สอง
น่ะ
ไม่ได้ทำอะไร
เอาสิเอาสิ
สอง
หนึ่งสอง
พี่ฝน
สาม
สาม หนึ่งเอ้ย
หนึ่งสอง
มันแปลกดี
สาม
นี่ไง
ไป
วนมาหาพี่ฝ้ายอีกแล้วนะคะ
สาม
สา มเฮ้ย ไม่ได้
สอง สาม
หลอดหลอดหลอด
ฝัน
ใครจะได้กิน
สอง
สองโอ้ย เกือบไปแล้ว
เวียนอะ
สี่
สี่
อุ้ยอุ้ยเอาแล้วไงเบียนหน้าเราดูสีหน้าเบียนหน้านะคะ
เราดูเบียนหน้าเราดูเบียนหน้า
หนึ่ง
หนึ่ง
สอง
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 ไม่มีแล้วสองแล้ว
ไม่เอา สาม
สาม
นี่ไง
สี
สี่
โอ้
ไปพี่ฝนโดนแน่ๆ
ย ฮะ
เรามาดูกันนะคะว่าใครจะเป็นผู้ชนะ
โอ้ย
หนึ่ง
สอง
ดูหน้าด้วย ไม่ไหวแล้ว
มา
อีกตั้งสองอันแน่
สาม
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย โอ๊ยดันไม่ลง
อย่าหันหน้ามาพี่สิ
เอ้ยมันใกล้เข้ามาจังเลยเนี่ย
สี่
โอ้ยอีกอันเดียวฝนสู้ๆ เสียวอ่ะ
พี่ฝ้าย พี่ฝนดูไลฟ์สดด้วย
พี่ฝ้ายวันนี้พี่ฝ้ายเป็นอะไรอ่ะ
สาม
อาจจะไม่โดนก็ได้
มันไม่มีเหลือเลย
ไม่เป็นไรให้มันแตกแล้วก็กินสมอง
เครียด ปวดหัว
เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นๆ
หนึ่ง ใจเย็นพี่ฝ้ายใจเย็นใจเย็นใจเย็น
โอ้ my god
โดนอีกแล้วอ่ะ
นี่พี่ฝ้ายเป็นผู้โชคดีผู้เมื่อกี้นะคะถือ
โอ้ my god
ถืออะไรเป็นคนที่ถือถือสมองวุ้นสมองไว้ก็เลยโชคดีได้กินนะคะ
พี่ฝ้ายพี่ฝ้าย เดี๋ยวเดี๋ยว
แม่งมีมดด้วยอะแคลเซียมเลยอะ
โปรตีนค่ะโปรตีนโปรตีนสูงค่ะ
ถ้าพรุ่งนี้พี่ฝ้ายนะที่แตกก็เป็นเพราะวุ้นสมองนี่แหละ
พี่พี่พี่ฝน
เรียนหน้าวางแผนกันใช่ไหมจะแกล้งฉันใช่ไหม
โดนแน่ๆ
เจเลอร์กินแฮกเลย เจเลอร์รักพี่ฝ้ายไหมคะ
อย่าเรียกพี่ฝ้ายกินสมองนะคะ นี่ค่ะช้อน
พี่ฝ้ายกินเลยค่ะ
เต็มที่เลยค่ะจานนี้เพื่อคุณ เรายกให้ เต็มเต็มค่ะ
เดี๋ยวจะบอกว่าลอง
นี่นะคะนี่นะคะพี่ฝ้ายเป็นผู้แพ้ค่ะพี่ฝ้ายเป็นผู้แพ้ค่ะ
ลองข้างในก็ได้ค่ะ
ไม่กินไม่กินของหวานตอนเย็นอ่ะ
เอาเลยนะ
แต่คุณแพ้แล้วค่ะคุณต้องกิน
นี่ จะบอกว่าข้างในเนี่ยมันเป็นแยมกินข้างในดูก่อน
แยม
อร่อยอร่อยพี่ฝ้าย
ก็ได้
แต่มันค้างมาเป็นอาทิตย์แล้วนะ
อร่อย
เจเลอร์รักพี่ฝ้ายเปล่า
ไม่มีใครรักพี่ฝ้ายแล้ว
ต้องกินใช่ไหม
กินแน่
ถูก
คือต้องกินแล้วใช่ไหม
ถูก อ้าว
เอา เอาสมองเยิ้มๆมาหน่อย นะคะ
เฮ้ย
พี่ฝ้ายพี่ฝ้ายต้องกินเหรอ
อร่อย
กินค่ะ
ให้เบลล่ากินให้พี่ฝ้ายดูก่อน
อ่ะโอเคโอเคเดี๋ยวหนูกินให้พี่ฝ้าย
อุ้ย
อ่ะ เดี๋ยวพี่ฝ้ายต้องอ้าปาก ป้อนให้พี่ฝ้าย
พี่ไฟอ้าปากหน่อยอ้าว
อ้าปาก อ้าปาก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 
นิดนึงนิดนึงลองชิมดู
อิว
เดี๋ยวขอน้ำใจก่อน
อร่อย
มันเป็นแยมพี่ฝ้ายอร่อยมาก
แต่มันมันเป็นอาทิตย์แล้วไง
ใช่ ไม่แต่แยมมันอยู่ได้เป็นเดือนนะ
แต่มันคือมันเป็นอาทิตย์แล้วไง
ไม่แยมแยมมันอยู่ได้เป็นเดือน
นิดหน่อย
ใช่
อ่ะเราให้กินข้างใน
ใช่ให้กินข้างใน
อ่ะไม่ให้กินข้างนอกก็ได้
อร่อยไหม
กินแล้วจะติดใจ
กินก่อนกินวุ้นนิดนึงข้างใน
วุ้นอร่อย
อ่าพี่เบียเบียร์หน้าป้อนพี่ฝ้ายหน่อยพี่ฝ้าย
หนูเคยกินวุ้นอร่อยมาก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 
ไม่ใช่ มันต้องแบบนี้
มันต้องแบบนี้พี่ฝ้าย
คือรักกันมากอ่ะ
นี่พี่ฝ้ายมันต้องแบบนี้
เออ แล้วไงอีก
ใช่ไหมเบียร์หน้า
ใช่
นี่
โอ้โห โอ้แบบนั้นเลยใช่ไหมพี่ฝัน
แค่นี้นี่เต็มที่
นั่นแหละคำเดียว
คำเดียวเลยโอ้
จบเดียว
ตบมือพี่ฝ้ายหน่อย เย
สุดยอ้
สุดยอด
ด
ไม่บอกว่ากูไม่น่ามาเลย
มาก
อืม
อร่อยไหม
อร่อยเอาน้ำเอา
อร่อย
อร่อยโอ้ยวุ้นเขาเป็นวุ้น
น้ำเอาน้ำน้ำน้ำ
คุณวิไลวันนะ
น้ำ
อันนี้น้ำแอปเปิ้ล
น้ำผลไม้น้ำผลไม้
อืม
ใส่เกลือ
ใส่เกลือ
อ๋อ
โซเดียมโซเดียมอย่างดี
หนึ่งหนึ่งหนึ่ง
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 ทำไมอ่ะเบียน่าใบหวย
ก็เพราะว่าพี่เพราะเพราะว่าพี่ฝ้ายเป็นคนที่หนึ่งที่ทำใช่ไหม
อ๋อหนึ่งหนึ่งหนึ่ง
ก็แล้วก็พี่ฝ้ายแพ้ก็หนึ่งหนึ่งหนึ่ง
อ๋อ
โอเค
อันนี้คือใบหวยเหรอใช่ไหม
พี่ฝ้ายเป็นคนเริ่มคนที่หนึ่ง แล้วก็เป็น
อ๋อ
เป็นคนแพ้
คนที่แพ้คนที่หนึ่ง
โอเค
แพ้ทุกรอบ
แล้วก็เลยหนึ่งหนึ่งหนึ่ง
ไม่ได้ใบหวยนะแต่ก็ไปเดาเอง
เพื่อนๆอยากให้หนูกับ พี่ฝันพี่ฝ้ายแล้วก็พี่ฝนอีกอย่าลืมคอมเมนต์ด้านล่างได้ด้วยนะคะแล้วก็ถ้าเพื่อนๆอยากให้หนูเล่นอะไรแบบว่า
แปลกๆเลย
สกปรกอย่างนี้อีกอย่าลืมคอมเมนต์ด้านล่างได้ด้วยนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe นะคะบ๊ายบาย ขอบคุณมากนะคะที่ดูวิดีโอของหนูถ้าชอบกดไลค์ และก็อย่าลืมกด subscribe นะคะบ๊ายบาย